ของไปหลอกเนาะ
ฮัลโหลค่ะ
อ่าสวัสดีวิวเจอกันอีกแล้ววิว
เดี๋ยวเชิญหนูบอกเพื่อนก่อน
อ่าสวัสดีมิกโอ้ตัดผมใหม่รอเลย
มันรู้กันหมดแล้วแหละ
สวัสดีครับสวัสดีโบนัสโอ้
โอ้โหหน้าไหลเลย
โอ้ดีพอเพียงสวัสดีเจ๊ตัง โอ้โหเจอกันอีกแล้วสวัสดีโฟกัส
โอ้ยตกใจตัวเอง อะไรคะ
สวัสดีกันโอ้
ยังทำแบบไม่เสร็จเลย
ทำอะไรไม่เสร็จนะ
ค่ะไม่เสร็จอันเลย
สวัสดีดีดีโอ้ดีดีนอนทำเลยดีๆบอกไม่ไหวแล้ว
ไหม ไหม
ค่ะ
teacher
หนูกำลังเล่นเกมสนุกสนุก
เรียนทั้งวันไม่ไหวแล้วดีๆบอก ใช่ไหมเอ่ย
teacher ค่ะภาษาอังกฤษไม่ได้เรียนค่ะค่ะภาษาอังกฤษว่า
อะไรนะ
ว่างแบบว่างมาก ค่ะภาษาอังกฤษไม่ได้เรียน
อ้าวทำไมล่ะ เน็ตหลุด
Teacher ไม่สอน
อ๋อไฟดับ
ไฟดับ มันเป็นงั้นน่ะ
โอ้ ไฟดับ
เบอร์เบอร์บุ
ดีแล้ว
อ้าวรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน มีสุวันนี้พละศึกษาอ่า
ค่ะสุขค่ะ
อ่ามีงานอะไรค้างงานอะไรงานสุขะอย่าลืมทำด้วยนะสุขะนะงานเยอะนะ
จะมาเตะบอลออนไลน์นะเตะบอลออนไลน์ไม่ได้นะ teacher เตะบอลออนไลน์ไม่ได้
เตะเตะ
อืม
เอาได้
บอลใส่โทรศัพท์
นี่เราเราก็จะจำลองตีบอลเล่ออนไลน์กันอืม
ตียังไงเครียดเดียว
จำลองว่ามีสนามอยู่
โทรศัพท์พัง
อ่า อ่าสวัสดีเจ้านายมาแล้วเจ้านายมาแล้ว
โทรทัศน์แตก
เจ้านายสวัสดีครับเจ้านาย
เจ้านาย ค่ะใส่ลงเลยยังไม่เสร็จ
อ่าผู้ชายมีแค่สามคนหรือไงผู้ชายหายไปไหนหมด ผู้ชาย
เป็นไรวะ
ผู้ชายหายหมด
นั่งมองเออจากสีแดงลูก
ใช่ไหมผู้ชายหายหมด ผู้ชายจะสาบสูญแล้วหรือเปล่าผู้ชายหาย มีแต่ผู้หญิงอยู่ใช่ไหมเอ่ย อะไรนะดี
มี เจอ
ๆโอ้ชาร์จแบตจนเครื่องร้อนแล้วมั้งดีๆ
เด็กเรียนเด็กเรียนไม่ใช่เด็กเรียนเขาเรียนกัน
อ๋อเป็นไงเป็นไงระบบดีไหม เป็นไงคุณภาพ
ห่วงดูอยู่ที่เชอ
เออเราตอบโต้ได้ไหมมาแล้วมาแล้วเจ๊บัสมาแล้วสวัสดีเจ๊บัส มาแล้วครับฟุกโอ้ดีฟุก ฟุก
สถานที่ที่ได้หมดเนี่ย
ฟุกได้ยินไหม
ในหลัง
ได้ครับ
อ่า
คือดัก
อ่า
หลุด
อ่าดีๆเดินไปไหนแล้วดีๆดีๆบอก อ่ะรอเพื่อนก่อน
เจอใส่หูฟังก่อนนะ
อ่ะรอเพื่อนก่อน
เสียง
อืม
ร้อนคือหลัง
โอ้โหบิวยังกินอยู่เลยบิวยังกินขนมอยู่เลย บิวบอก ข้าวเที่ยงไม่ได้กินเลย
ถ้าเดินมาเนี่ย
teacher ฟุกสัญญาณเน็ตเป็นไงฟุก
เดี๋ยวรถได้ยินไหม
เชื่อหนูพาแฟนหนูมาด้วยหนูพา
เออมีใครกระตุกมีใครสะดุดอะไรไหม
แฟนหนู
ดูครับ
มีไหมมีไหม
เชื่อครับ
ทำนี่ตั้งกล้อง
ครับ
เออมีคนกระตุกไหม อืม
เชื่อครับ
เบล
เชื่อครับ
ครับ
ครับ
ว่าไงฟุก
ดู โรลิกแบกครับพี่เชื่อ
อะไรนะไม่ได้ยิน
ครับ เลยเลย
เชื่อเสียง teacher เป็นอะไรหรือเปล่าคอม
ยินนะครับพี่เชื่อ
teacher หรือโทรศัพท์ teacher ผิดปกติหรือเปล่า
เชื่อหนึ่งเก้าบาทเลย ช้าไป
เออ teacher เด็กเก้าบาทแล้ว teacher
เน็ตอะไรเน็ตโรงเรียนนะเนี่ยเชื่อใช่เน็ตโรงเรียนนะเนี่ย
ค้าง
ว่าอยู่ในโรงเรียนสาสา teacher มิวเมื่อเช้านี้แทบจะไม่ได้เรียนแบบเออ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 
โอ้โหโอ้ยนี่ teacher เห็นทุกคน teacher เห็นทุกคนเห็น
teacher พูดอะไรไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้
teacher ไหมแค่นั้นแหละ
ไม่เห็น
เรียนครับพี่เชื่อเชื่อครับเชื่อเริ่มเรียนเลยครับพี่เชื่อ
เห็น เห็นเชอร์
เห็นค่ะ
เริ่มเรียนเลยครับ
อืม
ไม่เห็นค่ะ
เอารอคนก่อนเอาเจ้า
เริ่มเริ่มเรียน
เห็นแต่กระดาน
นายไปไหนแล้ว
เลยครับ
ข้างหลังค่ะ
เมื่อกี้เห็นเจ้านายเข้ามาเจ้านายเข้ามาไม่ได้เหรอ
teacher หายไปค่ะเห็นแต่กระดานข้างหลังค่ะ
เจ้านายบอกว่าหลุด
เจ้านายเข้ามาไม่ได้เหรอ
เชื่อครับเชื่อแจ็คอะไรครับพี่เชื่อ
เออฟุกเจ้านายไปไหน
ได้มากิน
เชื่อครับแจ็คอะไรครับ
บีมอะบีมไปไหน
คนเดียวน้องอะเล่น
บีมบีมบีมหายไปไหน
เอาเอาชายยังไม่เข้ามาเลยเชื่อ
teacher รอไปจนหมดคาบก็ได้นะ
ชายยังไม่เข้ามาเลย
teacher รอไปจนหมดคาบก็ได้
เนื้อเลย
คาบนี้หมดบ่ายสองเหรอ
ลองไปดูก่อนครับพี่ อ้าวเจ้านายมาแล้วเจ้านายโอ้เจ้านายเน็ตเป็นไงเจ้านาย
เดี๋ยว นี้ เชื่อครับแป๊บนึงนะครับพี่เชื่อ
เจ้านายเน็ตเป็นไง
คิด
คาบนี้หมด
อ้าวเจ้านายเน็ตเป็นไงเจ้านายครับ โอ้ เจ้านายบอกนอนแล้วดีๆทำอะไรนะดีๆหาของกินแล้วน่ะดูท่าทาง
มาแล้วค่ะมาแล้ว
มาแล้วฉาย
มาแล้วมาแล้ว
มันแบบ
ใช่ไหม
เร็วๆรีบเรียนแบตหนูจะหมดก่อน
teacher teacher จะให้เรียนอะไรเนี่ย
อ้าว teacher จะพา
ก็จะให้เรียนอะไร
อบอุ่นร่างกายเออ
โอ้อุ่นร่างกายอะไร teacher โอ้โอ้ดึงดึงโอ้โอ้โยกไปโยกไปเหมือนรำออนไลน์เหรอ
เอ อเดี๋ยวให้เจ๊ตังนี่เจ๊ตังเป็นแกนนำ
teacher
ใช่เราจะเต้นออนไลน์ด้วยกัน
รำออนไลน์เหรอ teacher
นะ
ดูอ่ะ
ตั้งกล้องไว้เลยตั้งกล้องไว้เลยตั้งกล้องไว้เลยหวัดดีฉาย ตั้งกล้องไว้เลยตั้งกล้องไว้เลยเตรียมตัวเลย
ทำยังไงแล้วก็ยืนเหรอ
อ่าตั้งกล้องไว้เลยตั้งกล้องไว้เลย ตั้งกล้องไว้ให้เห็นตัวเราครึ่งตัวเรา อ่าตั้งกล้องไว้ยังตั้งกล้องไว้ยัง
ไปแทงสักแทงผักแทงตีสักข้อ
เดี๋ยวจะเห็นแล้วจะเห็นตัวเราละ อ่า ตั้งกล้องไว้เลยตั้งกล้องไว้
เออ
อ่า เอาแล้วเอาแล้ว
ยุ้ย
อ่า
จ้า จ้า
อ่าตั้งกล้องไว้ยังตั้งกล้องไว้ยังให้เห็นครึ่งตัวเราครึ่งตัวเรา
จ้า ร่างกายนะครับพี่เชอร์ ทำไมชอบแกล้ง
ตั้งไว้ยังตั้งไว้ยังอ่าตั้งไว้เลยตั้งไว้เลยฟุกตั้งกล้องยัง
ครับ ดู
โย
อืม
โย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 
ไอ้บาสตั้งกล้องยัง
มากวน
ตั้งกล้องยังตั้งกล้องยัง
คนนั้นยืนขึ้นแล้ว
อ้าวใครมาจากไหน
ไม่พร้อมค่ะ
ก็ยืนได้ไม่ค่อยจะมาโดนถูกกัน
ตั้งกล้องยังมิกโอ
ก็ยืน้ได้เหมือนกัน
ไม่เห็นหน้ามิกเลย เออเห็นไหมเห็นดีๆไหมโอ้โหยืนเต้นโชว์แล้วดีๆบอก
แป๊บนึงค่ะยืนก่อน
นี่ยืนเต้นโชว์แล้ว
โอเค
เอออ่า
เจ็บแผลปวดค้างมาหน่อย
ออกไป
นั่งอย่าไปอีกอย่าไปอีก
อ่าท่าแรกท่าแรกหมุนหัวไหล่หมุนหัวไหล่
โอ้อย่าไปอีก
หมุนหัวไหล่อ่าหมุนหัวไหล่หมุนหัวไหล่ออกกำลังกายสักหน่อยเราเรียนมาเยอะเออเมื่อยเมื่อยเมื่อยต้องยืดหน่อย
โย โยดึง ดึงโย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 ุโยโยไปโยไป
หม น หมุนหมุนเอาหมุนเร็วๆหมุน
จะทำอะไร
เอาหมุนทำอะไรหมุนไปข้างหน้าหมุนกลับข้างหลัง
โอเคพอ มาก
หมุนไปข้างหลังคราวนี้
เชื่อนางเนาะนั่งกันนั่งเนาะ
หมุนหมุนหมุน หมุนสลับข้างเอ้าหมุนยังไงสลับข้างทำได้ไหม
โยโยดึงดึงโยโยโยไปโยไปโอ้ยอีหยังเจ้าของจะบอกให้น้ำให้หน่ะ
ทำได้ไหมเอ่ยทำได้ไหม ทำได้ไหมหมุน
อะไรอ่ะที่ช่วยช่วยทำอะไร
อ่ะเนี่ยกันมันยืนเต้นโชว์แล้วกันมันยืนเต้นโชว์แล้ว กันบอกออกกำลังกาย
โย
อ่า
โยโยโย
อ่า
โยไปโยไป
เอามือจับหัวมือจับหัว
ดึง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 โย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 
มือจับหัว มือจับหัว
ดึงโย
อ่าจับหัวยังจับหัวยังฟุกมือจับหัวยัง
ซ้อมออนไลน์
จับหัวมือจับหัว มือจับหัว เอามือจับหูเอามือจับหูหูใครอยู่ตรงนี้
ท่าน
เอามือจับหูหูใครอยู่ตรงนี้
ท่าอะไรวะเธอ
ทำอะไร
เอาหูอยู่ตรงนี้เหรอเนี่ย
นี่อะไร
พี่เชอร์เห็นอย่างนะ
เอามือจับหู
อะไรอ่ะ แล้วทำอะไรอ่ะ
เอามือจับหู หูอยู่ตรงนี้เหรอ อ่ะ หูอยู่ตรงนี้นี่หู
ทำไม่เป็นแล้วนะ
อ่ะโอ้ไปจับหูอยู่ตรงนี้เหรอ
อะไรวะ
โอ้ หูใครอยู่ตรงนี้
อะไรอ่ะ
หูใครอยู่ตรงนี้
อะไรแล้วนี่
อ่า หูหูใครอยู่ตรงนี้เนี่ยหูใคร
โอ้ยเจ็บ
ไม่มีหูอยู่ตรงนี้
เอาแล้ว
เอามือจับคิ้วเอามือจับคิ้วอ่ะแยกประสาทแล้วจะแยกประสาทแล้ว
จะทำอะไรแล้วหนึ่ง
จะแยกประสาทแล้วเตรียมตัวให้พร้อมมีอะไรมีหัว มีหู มีปากมีจมูกอ่ามีตา อ่ามีหัวไหล่ อ่าเตรียมเตรียม ท่าที่หนึ่งหัว ไหล่ หู ปาก จมูก หัว ไหล่ หู จมูก ปาก
แป๊บนึง
อ้าวใครทำไม่ทันเหรอหัว
โอ้ยเนี่ย teacher teacher มันสะดุด teacher
โอ้
หัวจมูกปาก
เดี๋ยว เดี๋ยวมีคลิปมีคลิปให้ดูย้อนหลังทำทำให้
หาง
ไอ้มะนาวใส่กับมะนาวน้ำเย็นแล้วผมจะได้บอกไป
ทันทำให้ทัน
ครับเพื่อนเริ่มเรียนอยู่ครับ
บอกว่า
อะไรนะครับ
เพื่อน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 ฟังเขาก่อนเขาขอร้องเลย
นี่
เด็กหน่อยเรียนผ่านกล่อง
อ่าอะไรอะไรฟุกอ่ะฟังฟุกฟุกว่าอะไร
เรียนเลยครับ teacher เรียนเลยครับ
ไป
เอาก็เรียนอยู่นี่เลยฟุกทำไมไม่ทำล่ะเพื่อนก็ทำไปถึงไหนละ
เอาทำเหรอ
อ้าวอ้าวอ้าว
Teacher ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำ
อ้าวใครไปเข้าห้องน้ำไปมาเชิญเชิญ
เชื่อ ที่คุณภาพเลยอ่ะ ให้ปวดขี้
สวัสดีคร
พัรุ่งนี้
บสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยครับ อ้าวหัวอยู่ไหนหัวอยู่ไหน หัวหัว หัวอยู่ไหนหัวอยู่ไหน
รับหัวแล้วครับ
เออหัว
ว่าอะไร
หูหูหูอยู่ไหน หู หู หูอ่าได้ยินไหมสัญญาณเป็นยังไงเดี๋ยวต้องทดสอบสัญญาณก่อน
เรื่องไม่ดีนะที่
เสียง
สัญญาณเป็นไง
ตบสัญญาครับเพื่อนมันเกี่ยวกับเพื่อนปนกันครับ
เพื่อนพูดอะไร
เออปิดไมค์ด้วยปิดไมค์ด้วยเราต้องปิดไมค์ปิดไมค์
ไม่ปิดไม่
มันถึงจะสัญญาณไม่นั่นกัน
ไปไป
ปิดไมค์ด้วยไมค์เออปิดไมค์ยัง อ่าปิดไมค์ยังปิดไมค์ยังกันปิดไมค์ยัง
การปิดไมค์กัน
ดีๆปิดไมค์ยัง ปิดไมค์ยังปิดไมค์ยัง อ่า
นายอยู่
ปิดไมค์แล้วใช่ไหม อ่าหัวเอาทำตามหัว หัวไหล่เอว หัวไหล่เอว เอวเอวเอว เอวจี้เอวใครมีเอวใครอ้วนถ้าคนอ้วนจะไม่มีเอวนะ มีคนอ้วนไหม โอ้โหไม่มีมีแต่คนสวยๆผอมๆหล่อๆทั้งนั้นเลย โอ้โหปหกสุดยอด ไม่มีใครอ้วนอ่ะมีแต่สวยแล้วหล่อทั้งนั้นเลย อืม เอาอ่ะ จี เอ ไว้ จี เอ โยกโยก โยกโยกไปโยกอ่ะยืดกันหน่อยเรียนมาเยอะผ่อนคลาย โยกโยกโยกขวา โยกซ้าย โยกขวา โยกซ้าย โยกขวา อ่ะจับมอเตอร์ไซค์จับมอเตอร์ไซค์ ขับมอเตอร์ไซค์คราวนี้ ใครไม่มีมอเตอร์ไซค์ปั่นจักรยานโอ้ไม่มีไฟปั่นจักรยานอ่าปั่นปั่นปั่นมาปั่นปั่นปั่น ปั่นปั่นปั่น อ้าว รถมันแรงรถมันแรงเอาหมอบหมอบ หมอบ โอ้รถมันแรงหมอบลงหน่อยหมอบหมอบหมอบ อ่าหมอบหมอบหมอบเอาหมอบหน่อยโอ้โหไม่มีใครหมอบเลยรถมันแรงไงเดี๋ยวลมมันพัดต้องหมอบลง หมอบลงอีกอ่า หมอบแล้วเป็นไงโอ้โหมาเอามาอืมโอ้สะดุดสะดุด สะดุดสะดุด สะดุดสะดุด สะดุด อ่ามอเตอร์ไซค์อันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์โยกซ้ายขวา เอาบีดบีดบีดเอวบิดเอวหน่อย บิดเอวไหนโอ้ยืดตัวบิดเอวโอ้เมื่อยเมื่อยเราเรียนมาทั้งวัน เมื่อยไหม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 เอาถามหน่อย เรียนมาทั้งวันเป็นไง เอาเปิดไมค์คุยกันสิคราวนี้ เปิดไมค์คุยกันสิ
เพิ่งเรียนได้วิชาเดียวเอง
อ่าโอ้เป็นไงเรียนมาเหนื่อยกันไหมต้องมายืดกันหน่อย
ไม่ ไม่ไม่ครับครับ
อืมฟุกเขาเรียนทุกคาบไหม
ไม่ครับ
นี่เลย
เนี่ยฟุก
สุกครับ
เจอผมปวดนี้
โอ้ฟุกเรียนดูย้อนหลัง
เข้าเรียนทุกคาบเลยครับไม่มีคาบไหนขาดครับ
โฟกัสเพิ่งตื่นตอน
เอ อสุดยอด
ภาษาไทยค่ะ
อ่าอ่าพยายามเข้าทุกคาบเพื่อเป็นการ เดี๋ยวจะไม่ทันเพื่อนถ้าไม่ทันจริงๆก็สามารถดูย้อนหลังอืมไปดูดูย้อนหลังว่าเขาทำงานอะไร
กัสอะ
ผมคนที่ออกสถานี
วิชาครับ
อ่าเดี๋ยวจะตามงานไม่ทันอ่าที่เชื่อฝากไว้ด้วยนะต้อง เดี๋ยวจะทำไม่ทันเพื่อน
ไม่เองยาวจังเลย
อืมถ้าเรียนสดได้ก็เรียนถ้ามีธุระอะไรก็สามารถเปิดดูย้อนหลังได้อ่า อืมมีให้ดูย้อนหลัง ใช่ไหม
นอน
อ่าโอ้ปหกมันน่ารักอย่างนี้แหละเออบอกแป๊บเดียวเท่านั้นแหละเออ คุยกันแป๊บเดียวนะพอเราเป็นอะไรเราเป็นพี่ใหญ่สุดแล้วของโรงเรียนอ่า
จังเลย
คุยกัน
พ่อครับเราเป็นพี่ใหญ่สุดแล้วครับ
ง่ายๆอ่าเป็นพี่ใหญ่สุดแล้วเออต่อไปเราก็ขึ้นมัธยม
ต่อไปก็มหนึ่งครับ
พี่
อ่ามัธยมก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเออการเรียนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งมันก็จะหนักขึ้นอ่
หมอเพียพ่อ
การเรียนพูดยากเลยครับ
า
หลังขโมยสิ่งของแบบ
อ่า อืม อ่า
นิกทำอะไรน่ะนะ
พี่เจอมาทำอะไรเนี่ย
อ่าไหนบางคนอยากจะไปเรียนอะไรแกงคอบางคนอยากจะเป็นหมอนะต้องต้องเรียนตามสายที่เราต้องการ อ่า ใช่ไหมเอ่ย บางคนอยากจะเป็นอะไรตำรวจ คนอยากเป็นพยาบาลเนี่ยอย่างเจ๊ตังนี่อยากจะเป็นหมอดูท่าทางแล้วเนี่ย ใช่ไหม
เป็นหมออะไร
เจ๊ตังอยากเป็นหมออ่ะเจ๊
โน
อยากเป็นนางแบบ
ตังอยากเป็นหมอ
ใช่ไหมอ่าอย่างดีๆใช่ไหมดีๆก็อยากจะเป็นครูอ่า
ทำไมก่อน
ดีๆก็อยากจะเป็นครูอืมโฟกัสอยากเป็นอะไร
ดีอยากจะเป็นครู
เป็นคนสวยค่ะ
โฟกัสเป็นอะไรอยากเป็นอะไร
หนูกิน
อืม
หนูประหยัดหนูกินตอนเช้ากับตอนเย็น
เป็นคน
อืมเจ๊บาสเจ๊บาสอยากเป็นอะไรเจ๊บาส อยากเป็นอะไรครับ
เจ๊บาส
อืม
อยากเป็นอะไรครับเจ๊บาส
อ้าวออกไปแล้ว
เลยพี่บัส
อ้าว
พี่วัด
เนี่ยไปแล้วไปซะแล้ว ออกไปแล้วอ่ะโอ้โห
เอาไป
อ่า สงสัยเน็ตไม่ดีสงสัยเน็ตไม่ดีหรือเปล่า
เจ๊บาสอยากเป็น
เมื่อกี้ไม่ได้เรียนเลยใช่ไหมไฟดับใช่ไหม
เจมิกอยากเป็นอะไรเหรอเจ มิก มิกอยากเป็นอะไรเหรอ
ฟุกจะเรียนต่อไหนฟุก
อ่า
ฟุกจะไปเรียนต่อไหน
มันจะเปิดฟาร์มวัว
ไม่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 เรื่องก็ไปเรียนต่อ
จะเปิดฟาร์มวัวค่ะ
โอ้
เรื่องเขา
เปิดฟาร์มวัวค่ะ
เสียเสียเสียฟาร์ม
เปิดฟาร์ม
จะเป็นนายฮ้อย
วัว
วัวครับ
ครับฟุกจะเป็นนายฮ้อย
อ๋อเสียฟาร์มวัวหรือเปล่า
สุดยอดเพื่อน
ฟุกอยากเป็นนายฮ้อยครับเชื่อ
ไหนอะไรนะ
ผมอยากเป็นนายฮ้อยขาควายครับ
นายฮ้อย นายฮ้อยควายครับนายฮ้อยค้าควายค้าวัวครับ
โอ้
ยังพอเต้น
อ่าไหนทำให้ดูหน่อยเมื่อกี้มีมีท่าอะไรอ่า teacher จะขอดูหน่อยเออ ทีละคนเลยโฟกัส
ลืม
อ่า
ลืมรู้ลืม
เริ่มจากโฟกัสเลย อ่าโฟกัสมีท่าอะไร
โจทย์
มีท่าอะไร
ครับเอา
มีท่าอะไรอ่ะเตรียมตัวนะจะดูทีละคนเลยจะไล่ทีละคนมีท่าอะไร
อะไรครับพี่เชื่อ
โค่ะ
อ้าวฟุกไม่ได้เนี่ยฟุกไม่ดูอ่ะฟุกไม่มัวแต่เหม่อลอยอะไรก็ไม่รู้ อ่า อ่
ดูอยู่ครับพี่เชื่อ
เหม่อลอย
าเห็นไหมเห็นเห็นไหมเห็นโฟกัสไหมอ่าฟุก
ไอ้เหม่อ
ทำให้ดูหน่อยฟุกมีท่าอะไรมาดูฟุกคราวนี้
หนาเนี่ยนะ
คุยนะ
อ่าโฟกัสนั่งลงมาดูฟุกอ่า
ท่าอะไรครับพี่เชื่อ
เอาแล้วมีท่าอะไรเอา
เชื่อท่าอะไร
ภาพนี้หมด
ดูอะไรฮะดูอะไร ไม่ไม่รู้อีกแล้วฟุก
เชื่อท่าอะไรครับ
อ่ามาดูวิววิวมีท่าอะไรวิว
เบสโซชาสิบเอ็ด
วิวมีท่าอะไร
บ่ายเท่าไหร่แล้วนะ
มีท่า หัว
เอาทำให้ดูหน่อยทำให้ดูหน่อย
ไหล่
ทำให้ดูหน่อย
ไหล
จมูกปาก
อะไรมีอะไรท่าเต้นล่ะท่าเต้นมีท่าอะไร
ดัง ถ้าเต้นมีท่าปั่นปั่นรถจักรยาน
เออมีอะไรอีก
ปั่นรถจักรยาน
อ่า เจ๊ตังเจ๊ตัง
ปั่นรถจักรยานแล้วก็
เจ๊ตังปั่นจักรยานโชว์หน่อยเจ๊ตังปั่นจักรยานโชว์หน่อย
โอ้ปั่นจักรยานที่ตามแล้ว
มี เร็วเร็วโอ้ปั่นจักรยาน
พี่เชิกทูนให้สตังค์เลยค่ะ
ปั่นจักรยาน
ปั่นไงว่า
อืม ปั่นปั่นปั่น
แมลงหวีชอบตอมผักผมเชื่อผมเลยเหมือลอยครับ
นั่น ฟุกมือลอยนะไม่ใช่ดูสาวป่ะฟุกอ่ะ อ่ะดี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 ๆปั่นจักรยานโชว์หน่อย
ไม่ใช่ครับแมลงวันตอมครับ
ดีๆนี่สุดยอดแล้วอ่ะ
โอ้ ดี
อ่าเห็นไหม
ไม่
ดีดี
อ่าปั่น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 ซ้ายปั่นขวา
สี่โมงเย็นเลยเหรอ
ปั่นมอไซค์ดิเพื่อนปั่นมอไซค์ดิปั่นมอไซค์ดิ
ปั่นปั่นปั่น ซ้ายปั่นขวาปั่นปั่นปั่นนะ
ปั่นมอเตอร์ไซค์ดิ ปั่นมอเตอร์ไซค์
ไปไหม
เอาฉายเอาดูมาดูฉายหน่อยฉายโอ้นางยิ้มอย่างเดียวเลย มีท่าอะไรบ้างฉาย
ใช่อะ
ใจนั่งยิ้มอยู่ริมกำแพง
ยิ้มอย่างเดียวเลย
อ่าฉายมี
อะไร ใจนั่งยิ้มอยู่ริมกำแพง
นางยิ้มอยู่คนเดียวแล้วฉายโอ้เฮ้ยไม่รู้เลยอะ
ไปนอนไหนเนี่ย
ฉาย
ฉัน
แล้วใครอีก
อันหนึ่ง
สายนั่ง
บาสบาส
สายมองตา
บาส บาสโยกให้ดูหน่อยบาสต้องโยกโยกจักรยานดิ
นอนหลังก็ได้
โยกยังโยกยัง
นอนหลังไง
ว่าอยากเป็นนางแบบอ่ะ
โอ้ยโบนัสโบนัสใส่แว่นแล้ว
ขี่รถมา
โอ้อยู่ในบ้านยังใส่แว่นเลยนะเนี่ย
ใช้อะไร
อยู่ในบ้านยังใส่แว่น
หมุน
เจ้านาย
ฟิลเตอร์ดิเตอร์ฟิลเตอร์
ต้องใหญ่ต้องใหญ่
เอาเนี่ยฟิลเตอร์เนี่ยโอ้นึกว่าจะใส่แว่น
นั่งยิ้มอยู่ริมตาริ่งแม่
แหม
อ่าโอ้ดีดีดีเครื่องจะหิว อ่า
อยู่ในขอตั้งก่อน
อ่า
ไม่เป็นไร
มีเรื่องอะไรไหมมีเรื่องอะไรที่จะฝากบอก teacher ไหม teacher จะได้เอาไปแก้ไขสัญญาณสัญญาณเป็นยังไง
มา
บางคนเข้าดูได้ไม่ได้
ว่าอย่าให้
อ่าถ้ามีปัญหาอะไรบอกได้
สัญญาณก็มันไม่ดี
teacher จะ จดไว้เออ ว่าเป็นเป็นยังไงสัญญาณมันดีไม่ดีอืม
ที่เชื่อเน็ตไม่ดีอ่ะเน็ตมันแบบ
เออเออ
เอาเขียนเช็ค
เออ teacher จะได้ไปปรับแก้ไขเพื่อเราจะได้เรียนเอออย่างรู้เรื่อง
อุ้ยแม่มันเสียงดังได้เฮ้ย
เออเป็นไงสัญญาณ
เสียงช้างป่า
อืมบางทีไฟดับไฟตกไงบางทีแบตเราเรียนทั้งวันเป็นไง เครื่องโทรศัพท์มันร้อนมันอาจจะกระตุกใช่ไหมกระตุกไหม
สัญญาณที่เชื่อทุกคนดี
เออเพราะเราเรียนทั้งวัน
ภาพนี้หมด
อ่าเราเรียนทั้งวันมันกระตุกเออ
แม่มาแล้วไปบ้าน
เล่นเป็นที่สองอ่ะ
กระตุกมันกระตุก
มา
อืม
เชื่อหนูขอเล่น
อ่าอ่าเดี๋ยวสักหน่อยสักหน่อยแล้วไม่เป็น teacher ก็อ่ามีเรื่องฝากไม่เยอะ
คือมันนอนดีก็แม่
อืม
ใช่ไหมฝั่ง
เริ่มครับเริ่มเขียนหรือยังครับพี่เชอร์
อะไรนะฟุก
เขียนอะไร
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 เป็นภาระศึกษาไม่ใช่สุขะโอ้ย
อันนี้มันอะไรฟุก
เรียนพละเล่นสุขะ
ดวน
ไปซะแล้วฟุก
เห็นพอลาเตะ
ตัวลอยแบบ
ก็เห็นมีอหย่างไรเพื่อน
อ้าวเขาทำกันไปถึงไหนแล้วฟุก
เจ้านายขยันตอนเรียนอีกแล้วนะ เธอเจ้านายขยันตอนเรียน
อะไรครับพี่เชอร์
เขาทำไปถึงไหนแล้ว
ปั่นจักรยานนะครับให้ผมปั่นให้ดูไหมครับพี่เชอร์
อ้าวปั่นให้ดูอ่าดูฟุกปั่นจักรยานโชว์อ่ะ อ้าวฟุกอ้าว
ไปเอารถจักรยานมาเพื่อน
อ้าวปั่นนะเอ
ไม่รู้รถจักรยาน
อ ปั่นจักรยานโชว์
จักรยานแล้วเหรอนั่น
ขับเรานึกว่าสายสุก
รู้ไหมปั่นจักรยานแป๊บ
พี่ตัง พี่ตังมึงให้ต้องของใส่กูด้วยเพิ่ม
เออรู้ไหมการออกกำลังกายมันดียังไง อ่าใครรู้การออกกำลังกายมันดียังไง
ครับ
ไม่รู้ค่ะ
ร่างกายไม่เจ็บป่วยง่ายครับ
เออถูกต้องเจ้านาย
ร่างกายไม่เจ็บป่วยง่ายครับ
เออ
เออเห็นไหมเจ้านายอะ
ไม่เป็นโรคด้วยครับร่างกายเราแข็งแรงครับ
ยอด เออถูกต้องครับ
ผมชื่อเน็ตปิงชื่อเน็ตปิง
ค้างแล้ว เจอติดเอา
อืม อืมเป็นไง
ปีเตอร์
เราควรจะอะไร
ก็ไป
หนึ่งควรกินอาหารให้ครบห้าหมู่
เดียว
เออเราควรกินอาหารให้ครบห้าหมู่
เนี่ย
เป็นไงเป็นไงห้าหมู่ของเรา อืม
มีหมู
อย่างเช่น
ครบสารอาหารหกหลักครับ
เออมีแค่ห้าหมู่
ที่ ที่
อยากให้ครบห้าหมู่ นั่นเอง
เชื่อครับเชื่อเนื้อมันมีประโยชน์ไหมครับพี่เชื่อ
อะไรนะครับ
เชื่อเนื้อมีประโยชน์ไหมครับ
มีเนื้อร่างกาย
เนื้อหมูมีประโยชน์
มีสารอาหาร
ถ้าเนื้อหมูไม่มีประโยชน์เดี๋ยวหนูไปกินเนื้อไดโนเสาร์แทน
มันจะดูดซึมสารอาหารเข้าไปในร่างกายเรา เอาไว้ว่าภายในร่างกายมันจะดูดซึม
เจอสตังค์กำ
น้ำนี่
เชื่อ
ลัง
เชื่อน้ำมันมีคาร์โบไฮเดรตไหมครับเชื่อน้ำมันมีคาร์โบไฮเดรตไหมครับ
ดูที่นอนเอง
อารมณ์ดีค่ะ
อืมไม่ไม่น้ำมัน
โฟกัสดีด
โอ้
เป็นนะ
ค่ะโฟกัส
อารมณ์ดีอารมณ์ดีอารมณ์ดี
แต่ เอ็ดโมง
เออเราต้องพักผ่อนให้เพียงพอควรนอนก่อนสามทุ่ม
เชื่อครับน้ำมันมีคาร์โบไฮเดรตไหมครับ
โอ๊ยกล้องน้อยๆเองการทยาสิ
เออเราควรนอนก่อนสามทุ่มเพื่อ
กินมาเบิดอยู่
คิดว่าใช่ไหมบิว
ร่างกายมันจะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ
หลอดไง
อ่า ร่างกายมันสำคัญนะมันจะซ่อมแซมถ้าเรานอนดึกนอนดึกบ่อยๆเออมันไม่ดีต่อสุขภาพนั่นเอง อ้าวเน็ตไปซะแล้ว
ตอนเรียน ใช้เฮสเต็ปดัมมาเยอะให้เบิ่งดูเอาเชื่อมาเชื่อมาใช้เชื่อมา
ขีดก็ดีนะแกอารมณ์ดี
อ่าเน็ตเน็ตไม่ค่อยจะดีเน็ต เน็ตไม่ค่อยจะดี เน็ตกระตุกกระตุก
สวัสดีค่ะเชอร์
อ่า teacher มีเรื่องฝากไม่เยอะมีเรื่องฝากไม่เยอะ
เตอร์
อ่าอาจจะให้
เซอร์สวัสดีค่ะเซอร์
teacher หน้าจอดำอ่ะเชื่อหน้าจอดำ
อ่า teacher มีเรื่องฝากไม่เยอะโอเคโอเค จะให้ไปทำงานทำงานค้าง
เชื่อปิงอ่ะในเชื่อปิง
อืม อ่า ชั่วโมงต่อไปเรียนอะไร
มันทุ่มหนึ่งแล้วเชอร์
อ้าวไม่ใช่ ต้องมี เรียนอะไรมีได้เรียนไหม
ทำงานค้างเหรอคะ
อ่าโอเคเดี๋ยว teacher จะปล่อยให้ทำงานค้าง
บ๊ายบายค่ะ
โอเคโอเค
บ๊ายบายค่ะ เน็ตเชื่อปิงมากเลยค่ะ
อ่า โอเคโอเค bye bye อย่าลืมกดวางด้วยนะ
นี่เชื่อไปเลยพวกเราก็ อยู่ด้วยกัน
bye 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 ฟุก bye bye
ไม่เชื่อไปเลยก็
เออเชื่อไปก็อยู่
บิว bye เจ้านาย bye โฟกัส
ด้วยกันอย่างนี้แหละ
bye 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 bye
พี่เชื่อยังไม่ไปนะอเชื่อเน็ตปิงแล้ว
เล่นใจ
บาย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 เจ๊ตังบาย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 กัน
เออ ฟุกฟุกออกไปฟุก
บายบายบายเจ๊บาส
ออกไปเพื่อน
บายบายดีๆ
ว้า
อ่าบาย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 เจอกันเจอกันทีนึงเออบายบาย
เรามาเล่นเกม
โอ้สิ
อ่าไปกดออกด้วยนะอย่าลืมกดออกด้วย
เขาบอก เกม
โอ้ยอย่างมีจะเล่นเกมเนาะ
เอออย่าลืมกดออกด้วยบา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 ย
เออเออเวลาเกมมูเจ้าของแบบแล้ว
อ่า อย่าลืมทำงานค้างด้วยนะอย่าลืมทำสุขะด้วย
ทำไมเธอหรอ
อย่าลืมทำสุขะด้วย
แม่หนูมี
อ่าบายบาย
หูฟังไร้สายอยู่
โอ เค
ฉายเชื่อมาฉายพอมา
เออ นั่นจำดีวิดีโอเขามันบอกเอาพอ
ร้อนร้อนมาก
ว่า
ศิลปะพวกเองทำเสร็จยังศิลปะเขายังไม่ทำยังแต่ว่า
ฟัง
สีที่มันหนูกัด ไม่เจอ